เมื่อประเทศอเมริกากำลังล่มสลาย เราผู้คนต้องเอาชีวิตรอด สวัสดีครับ และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง The Domestic สองพันสิบแปด ให้เสียงภาษาไทยด้วยจันทบุรี รัฐบาลสหรัฐได้ปล่อยสารพิษไปทั่วทั้งประเทศ มันเป็นนโยบายที่จะ reset จำนวนประชากร มีคนตายนับล้านล้านจากเหตุการณ์นี้ หลังจากนั้นรัฐบาลก็ไม่ทำอะไรเพื่อประชาชนเลย ปล่อยให้ประชาชนต้องดิ้นรนเอาตัวรอดด้วยตัวเอง ประชาชนที่เหลือก็เลยสร้างทางเลือกออกมาสองทาง หนึ่ง จับกลุ่มสร้างแก๊งเพื่อยึดครองพื้นที่ให้กับตัวเอง สอง ใช้ชีวิตสงบสงบอยู่ที่บ้านของตัวเอง และก็หาทางเอาชีวิตรอดไปวันๆ เวลาก็ผ่านไปหลายเดือน มาร์กกับนีน่าคู่รักคู่หนึ่ง พวกเขากำลังขนของขึ้นรถเพื่อจะเดินทางไปมิลวอกกี้ไปหาพ่อและแม่ของนีน่า แต่เพื่อนของมาร์กก็เตือนว่า ตอนนี้ที่ข้างนอกน่ะมันอันตรายมากๆเลยนะ ท้องถนนก็เต็มไปด้วยโจร แต่มาร์กก็ไม่สนใจ เขาจะต้องไปส่งนีน่า เพราะตอนนี้พ่อของเธอไม่สบายด้วย ระหว่างเดินทางทั้งสองก็เปิดฟังข่าววิทยุไปด้วย นักข่าวเตือนว่าให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้านนะ อย่าขับรถออกไปไหนเด็ดขาด เพราะตอนนี้กลุ่มโจรได้ออกมาอาละวาดเต็มไปหมด และพวกโจรก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น คุณจะเป็นอันตรายทันทีที่เจอกับพวกมันไม่นานพวกเขาก็ต้องจอดรถพักที่ปั๊มร้าง พอรถเกิดมีปัญหาขึ้นมา ระหว่างที่มาร์กกำลังซ่อมรถอยู่นั้น ก็มีชายสามคนบุกเข้ามาในร้าน โชคดีที่คนกลุ่มนั้นไม่เห็นมาร์กกับนีน่า มาร์กจึงพานีน่ากลับไปที่รถอย่างเงียบๆ ตูม จู่ๆก็มีรถกระบะขับพุ่งเข้ามาในร้าน พวกมันระดมยิงใส่ชายทั้งสามคนทันที มาร์กได้ยินเสียงปืนเขาก็รีบสตาร์ทรถ แต่รถมันก็สตาร์ทไม่ติด พวกแก๊งชีตก็ได้ยินเสียงสตาร์ทรถก็เลยวิ่งออกมาดู โชคดีที่รถสตาร์ทติด มาร์กจึงรีบขับหนีออกไป ก่อนที่แก๊งชีตจะวิ่งไล่ตามออกมา จากนั้นมาร์กก็ได้ยินข่าวในวิทยุว่า ตอนนี้แก๊งชีตกำลังทำสงครามแย่งชิงพื้นที่กับแก๊งเนลเลอร์ ไม่นานทั้งสองคนก็ตัดสินใจพักรถ โดยการหาบ้านร้างเพื่อจะนอนพักในคืนนี้ ทั้งสองก็แยกย้ายกันหาเสบียง มาร์กก็เดินไปพบกับศพของเจ้าของบ้าน สภาพของเขาถูกทำร้ายอย่างหนัก มาร์กรู้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือของพวกแก๊งต่างๆ เขาก็เลยนำผ้ามาคลุมศพเอาไว้ ทางด้านของนีน่าก็พยายามโทรหาแม่ของเธอ แต่ก็ไม่มีใครรับสาย คืนนั้นมาร์กก็ได้วางแผนการเดินทางก่อนที่จะเข้านอน แต่เขาก็ไม่รู้เลยว่า ตอนนี้มีชายคนหนึ่งกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ข้างนอกบ้าน เช้าวันต่อมาชายคนที่เฝ้าดูมาร์กก็ถูกกลุ่มโจรเข้ามาทำร้าย พวกมันก็ขู่จะจัดการกับเขาด้วยเลื่อยไฟฟ้า ถ้าเขาไม่บอกว่าจะหาผู้หญิงได้จากที่ไหน ชายคนนั้นกลัวมากๆจึงบอกไปว่า เขาเจอคู่รักที่อยู่บ้านร้างใกล้ๆน่ะ ปัง พวกโจรก็ยิงเขาทิ้งทันทีที่ได้ยินคำตอบ จากนั้นไม่นานมาร์กก็ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามา มาร์กก็เลยบอกให้นีน่าไปหลบที่ห้องใต้หลังคา และก็ใส่หูฟังเอาไว้ เพราะเธอน่ะกลัวเสียงปืน จากนั้นกลุ่มโจรก็บุกเข้ามาข้างใน แล้วก็เริ่มค้นทั่วบ้าน แต่มาร์กก็ฉลาดกว่า เขาแอบโจมตีพวกมันไปทีละคน จนก็จัดการชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าดีน จากนั้นมาร์กก็พานีน่าขับรถหนีออกจากบ้านไป โดยที่มีใครบางคนกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ ระหว่างเดินทางทั้งสองก็ฟังข่าววิทยุไปเรื่อยๆมีข่าวรายงานเกี่ยวกับแก๊งเชอรี่ที่กำลังอาละวาดอยู่บนท้องถนนพวกมันจะปล้นเอาผู้หญิงไปและฆ่าคนที่เหลือไม่นานนักพวกเขาก็เดินทางมาที่ร้านขายของร้างแห่งหนึ่งจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งถือปืนเล็งมาหามาร์คแต่มาร์คก็ไม่มีทีท่าจะหวาดกลัวชายคนนั้นจึงถอดหน้ากากออกเขาชื่อนาธานนาธานบอกว่าดูแลพวกนายนายจะไม่ใช่โจรแน่ๆและจู่ๆก็มีรถกระบะขับเข้ามาทั้งสามจึงวิ่งไปหลบอยู่หลังชั้นวางของคนกลุ่มนั้นก็คือคนของแก๊งเนลเลอร์ที่ออกตามล่าผู้หญิงพวกมันก็เริ่มเดินค้นหานีน่าในร้านแต่เดินได้สามก้าวก็ปังปังคนในกลุ่มก็ตายเรียบเพราะถูกสตีเวนลูกชายของนาธานที่หลบอยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์ออกมาเก็บซะหมดจากนั้นนาธานก็ชวนให้ทั้งสองคนเนี่ยไปทานข้าวกับครอบครัวของเขาที่บ้านโดยที่เขาอาสาจะลากรถของมาร์คไปด้วยจู่ๆก็มีกลุ่มโจรที่ชื่อว่าพราวบอยมาขวางเอาไว้หัวหน้าจิมบอกว่าเขากำลังลาดตระเวนอยู่พอได้ยินมาว่าแก๊งแกรมเบอร์มันออกปล้นในเขตของเขาแต่ในรถของแก๊งพราวบอยมีผู้หญิงอยู่เธอชื่อว่าเบสซี่เธอเป็นคนของแก๊งเชอรี่จิมเริ่มพูดถึงนีน่าที่อยู่ในรถเขาสนใจเธอสตีเวนที่ได้ยินแบบนั้นจึงชักปืนยักษ์ออกมาเตรียมจะยิงทันทีถ้ามันจำเป็นต้องสู้แต่โชคดีที่นาธานกับจิมนั้นสนิทกันเขาจึงยอมปล่อยแล้วก็ขับรถเปิดทางให้โดยมีดีนที่ยังไม่ตายยืนดูอยู่ไกลๆต่อมามาร์คและนีน่าก็ทานข้าวพร้อมกับครอบครัวของนาธานมาร์คก็เล่าเรื่องครอบครัวของเขาให้กับนาธานฟังนาธานบอกว่าพวกนายน่ะอย่าคิดอะไรมากเลยตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วใช้ชีวิตให้มีความสุขกับคนที่เรารักก็พอหลังจากทานข้าวเสร็จนาธานบอกกับมาร์คว่าเนื้อที่พวกเราทานนั้นทำมาจากเนื้อมนุษย์มาร์คที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับจะอ้วกออกมาเขาขอร้องอย่าบอกเรื่องนี้ให้นีน่ารู้มาร์คขอบคุณมากสำหรับอาหารมื้อนี้แต่เขาก็ต้องเดินทางต่อแล้วเพราะพ่อแม่ของนีน่ารออยู่แต่นาธานก็ยังไม่อยากให้เขาไปเพราะตอนนี้ข้างนอกมันอันตรายมากๆจู่ๆดีนก็โผล่เข้ามาในบ้านพร้อมกับจับตัวลูกสาวของนาธานเอาไว้ดีนถามหานีน่าทันทีถ้าไม่อยากให้ลูกแกตายส่งตัวนีน่ามานะนาธานก็ตกลงทันทีเพื่อจะให้ลูกเขาปลอดภัยดีนจึงค่อยๆปล่อยตัวลูกสาวของนาธานออกไปจังหวะนั้นสตีเวนที่แอบคลานเข้าไปก็ใช้มีดตัดเอ็นข้อเท้าของดีนจนเขาก็ล้มลงจนก็เผลอลั่นไกลปืนออกมาทำให้ภรรยาของนาธานถูกยิงมาก็รีบพาตัวนีน่าออกไปสตีเวนที่เห็นว่าแม่ถูกยิงเขาก็โมโหมากเขาก็เลยกระหน่ำแทงดีนแต่ดีนก็คว้าปืนมาได้ทางด้านมาก็หนีไปที่รถของนาธานและกำลังจะขับหนีออกไปจังหวะนั้นเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่ห้านัดหลังจากที่ทั้งสองขับรถหนีออกมาได้นีน่าก็ทะเลาะกับมาร์คเธอไม่อยากเดินทางกับมาร์คอีกแล้วมันอันตรายเกินไประหว่างที่ทั้งสองกำลังทะเลาะกันอยู่คนของแกรมเบอร์ที่ซุ่มดูอยู่ก็หมุนวงล้อเสี่ยงทายปรากฏว่าลูกศรอยู่ที่หัวกะโหลกหมายความว่ามาร์คและนีน่าต้องถูกจัดการปังนีน่าก็ถูกยิงเข้าที่ไหล่มาร์คที่เห็นท่าไม่ดีซะแล้วก็เลยหักรถกลับเข้าไปในเมืองทันทีทางด้านของนาธานก็ได้ติดต่อไปหาจิมเพื่อบอกว่าเขาสามารถพาจิมไปหาทั้งสองคนนั้นได้จิมก็ดีใจมากที่จะได้ตัวนีน่ามาครองจากนั้นเขาก็บอกให้ลูกน้องเนี่ยเตรียมรถเพื่อออกตามล่ามาร์คและนีน่าตอนนี้ลูกน้องเขาก็ตุยหมดซะแล้วพวกเขาก็ถูกเบซี่ฟาดกลางหลังอย่างจังจนก็สลบไปจากนั้นเธอก็ปล่อยตัวผู้หญิงที่ถูกแก๊งจิมจับมาแล้วเธอก็ขโมยรถตำรวจขับออกไป ระหว่างที่เธอขับรถอยู่นั้นเธอก็รำคาญเสียงที่ดังอยู่ท้ายรถจึงจอดรถลงไปดูปรากฏว่าเธอจับตัวจิมใส่มาที่ท้ายรถด้วยและเธอก็ยิงขาจิมอย่างเลือดเย็นจู่ๆเธอก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างอยู่ในป่าเธอก็เลยเดินเข้าไปดูแต่ก็ดันลืมถอดกุญแจที่เสียบคากระโปรงรถเอาไว้ตัดไปที่นีน่าเธอตื่นขึ้นมาในบ้านร้างโดยมีผ้าพันแผลที่ไหล่แต่มาร์กกลับหายไปไหนก็ไม่รู้แต่ก็ทิ้งจดหมายเอาไว้ว่าเขาจะออกไปหาอาหารแถวๆนี้นะนีน่าพยายามจะออกไปข้างนอกแต่ก็ถูกโน้ตกระดาษเขียนดักเอาไว้ที่ประตูก็เลยออกไปทางหน้าต่างแทนเธอเข้าไปในโกดังเจอรถกระบะจอดอยู่เธอก็เลยรีบกลับไปในบ้านเพื่อจะไปเก็บของแล้วจะออกเดินทางไปคนเดียวแต่เธอก็เหลือบไปเห็นโน้ตที่เขียนทิ้งเอาไว้ว่าฟังเพลงให้สบายมีเพลงที่เธอชอบอยู่ด้วยและขอโทษกับทุกสิ่งที่ผ่านมาฉันรักเธอมากๆนีน่าก็รู้สึกผิดที่จะทิ้งมาร์คไปเธอตัดสินใจจะอยู่กับมาร์คต่อและก็เปิดเพลงเต้นพร้อมกับกระดกน้ำหมักไปด้วยเป็นจังหวะเดียวกันที่เบสซี่แอบดูเธออยู่ข้างนอกจากนั้นเบสซี่ก็กลับไปที่รถแล้วก็จัดการจิมอย่างเลือดเย็นตัดไปที่มาร์คตอนนี้เขาแอบเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งเขาไปเจอกับคนสองคนถูกมัดและคลุมหัวเอาไว้เขาจึงค่อยๆเดินเข้าไปถอดถุงคลุมหัวออกให้ปรากฏว่าเป็นนาธานกับสตีเวนถูกมัดเอาไว้จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งโผล่เข้ามาพร้อมกับจ่อปืนใส่มาร์คเขาชื่อว่าวิลเลียมเขาบอกให้มาร์คเนี่ยทิ้งอาวุธลงซะวิลเลียมเป็นคนที่โรคจิตมากๆชอบความรุนแรงเขาจะให้มาร์คสู้กับลูกน้องของเขาที่ชื่อว่าเดอะบิ๊กวิลเลียมบอกให้ทั้งคู่ต้องสู้กันจนตายข้างหนึ่งถ้ามาร์คไม่ทำเขาจะยิงนาธานกับสตีเวนทิ้งมาร์คก็ไม่มีทางเลือกเขาต้องสู้เพื่อให้นาธานกับสตีเวนรอดมาร์คเข้าโจมตีใส่เดอะบิ๊กแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยไม่ว่าจะชกจะเตะก็ถูกบล็อกได้หมดเดอะบิ๊กก็สวนมาร์คหนึ่งทีมาร์คก็กระเด็นออกไปและก็จับมาร์คโยนไปโยนมารอบๆห้องวิลเลียมหัวเราะเยาะอย่างมีความสุขที่ได้เห็นคนถูกทำร้ายมาร์คก็ใช้จังหวะที่เดอะบิ๊กเผลอมาร์คเนี่ยกัดเข้าที่แขนเดอะบิ๊กก็เลยเหวี่ยงมาร์คออกไปจนก็ไปโดนใส่วิลเลียมทำให้มาร์คเนี่ยยื้อแย่งปืนกับวิลเลียมจนปืนก็ลั่นไปโดนวิลเลียมจนตุยมาร์คก็รีบเข้าไปแก้เชือกให้กับนาธานและสตีเวนพร้อมกับปล่อยเดอะบิ๊กด้วยจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปคนละทางมาร์คก็กลับมาที่บ้านก็เจอนีน่านอนเมาอยู่ที่พื้นเขาก็เลยอุ้มเธอขึ้นไปนอนที่ห้องไม่นานนีน่าก็ตื่นขึ้นมาเธอก็เห็นว่ามาร์คกำลังฝึกยิงปืนอยู่เธอก็เลยไปขอให้มาร์คช่วยสอนยิงปืนหน่อยขณะที่ทั้งสองกำลังฝึกอยู่นั้นเบสซี่ก็แอบเข้าไปข้างในบ้านและก็เจอกับแหวนแต่งงานของนีน่าและหลังจากที่ทั้งสองฝึกยิงปืนเสร็จนีน่าก็พามาร์คไปที่โกดังมาร์คตกใจมากที่เห็นรถมากมายจอดอยู่ทำให้เขาเนี่ยนึกถึงวันเก่าๆเพราะเขาก็เคยมีรถรุ่นเดียวกันกับรถที่นี่ทั้งสองก็ได้คุยกันมากขึ้นจนในฉากนี้ก็เสียเหงื่อไปเพียงเล็กน้อยใช้เวลาไปเพียงไม่นานขณะเดียวกันพวกแก๊งแคลมเบอร์ก็โผล่มาเพราะโกดังแห่งนี้มันเป็นที่เก็บรถของพวกมันพวกมันก็จับทั้งคู่เอาไว้แล้วก็ไปเล่นหมุนวงล้อ รอบนี้ตกที่ไฟสีเขียวพวกแกรมเบอร์ก็เลยจับทั้งสองใส่กรงเอาไว้แล้วก็พาทั้งสองไปที่ฐานทัพของพวกมันจริงๆแล้วแกรมเบอร์เป็นแก๊งที่ชอบพนันไม่ว่าจะทำอะไรพวกมันจะมีการพนันเสี่ยงทายเข้ามาด้วยไม่นานนักทั้งสองก็ถูกพามาที่ฐานของแก๊งแกมเบอร์ซึ่งเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ฐานของพวกมันมีระบบจัดการที่ดีมากทำอะไรเป็นระเบียบเรียบร้อยใครอยากจะดื่มก็ดื่มใครอยากจะต่อยก็ต่อยทั้งสองก็ถูกพาตัวมาพบกับพนักงานคนหนึ่งเขาบอกว่าทั้งสองนั้นแต่งงานแล้วทั้งสองก็เลยถูกพาไปที่ห้องของ Snake Eye และก็ถูกจับมัดไว้ที่โต๊ะมือหนึ่งมัดกับเก้าอี้ส่วนอีกมือหนึ่งก็ถูกล็อกไว้กับปืนที่บรรจุกระสุนหนึ่งนัดพวกมันจะให้ทั้งสองคนเล่นเกมรัสเซียรูเล็ตหัวหน้าแก๊งบอกว่าถ้าทั้งสองไม่ยอมเล่นมันจะเพิ่มกระสุนเข้าไปทีละสองนัดแต่ถ้าพวกเขาเล่นแล้วผ่านไปหกรอบได้ทั้งสองจะเป็นอิสระนะมาร์คบอกให้นีน่าเนี่ยเหนี่ยวไกลได้เลยแต่นีน่าก็คุยกับหัวหน้าแก๊งเธออยากให้เพิ่มกระสุนให้ปืนของมาร์คอีกสามนัดแลกกับให้เธอมีแค่สองนัดหัวหน้าแก๊งก็ตกลงแล้วก็เพิ่มกระสุนให้กับมาร์คไม่นานนักเกมก็ได้เริ่มขึ้นคนของแก๊งแกรมเบอร์ค่อยๆนับถอยหลังอย่างช้าๆการยิงครั้งแรกก็เริ่มขึ้นโชคดีที่ไม่มีปืนของใครดังแต่ครั้งที่สองปืนของนีน่าก็ยิงไปโดนไหล่ของมาร์คเต็มๆจู่ๆวันดาที่แทงพนันชนะเธอก็โวยวายขึ้นมาเพราะอีกฝ่ายไม่ยอมจ่ายเงินหัวหน้าแก๊งที่เห็นแบบนั้นก็เลยเดินเข้าไปคุยเพื่อจะให้เรื่องสงบนีน่าก็เลยใช้จังหวะที่หัวหน้าแก๊งเผลอเธอแอบหยิบปืนที่เสียบอยู่ที่รองเท้าของหัวหน้าขึ้นมายิงใส่ทันทีจนเขาก็ล้มลงและก็ยิงไปที่โต๊ะเพื่อให้เธอกับมาร์คเนี่ยหลุดออกมาได้วันดาพยายามจะเข้ามาจัดการแต่ก็ถูกนีน่าจ่อปืนใส่และก็บอกให้ทุกคนเนี่ยถอยไปซะตอนนี้ทุกคนในห้องก็ไม่มีใครมีอาวุธเลยวันดาก็เลยบอกให้ทุกคนปล่อยเธอไปหลังจากที่ทั้งสองคนออกไปแล้ววันดาและชาวแก๊งก็รีบไปหยิบอาวุธและก็วิ่งตามล่าทั้งสองคนทันทีนีน่าพยายามสตาร์ทรถคันหนึ่งจนยามที่เฝ้าอยู่ก็สังเกตเห็นพวกมันกำลังจะยิงใส่นีน่าแต่ก็โดนเบสซี่ยิงใส่ซะก่อนพวกวันดาที่วิ่งตามออกมาก็กระหน่ำยิงใส่รถที่นีน่าขับออกไปแต่ทว่าก็ไม่มีใครยิงโดนเลยสักคนวันดาโมโหมากเขาก็เลยสั่งให้ทุกคนเนี่ยออกตามล่านีน่ากับมาร์คทันทีหลายชั่วโมงผ่านไปมาร์คก็ตื่นขึ้นมาที่บ้านของนีน่าในเมืองมิลวอกกี้เพื่อนบ้านบอกนีน่าว่าพ่อของเธอเสียไปหลายวันแล้วจากอาการป่วยส่วนแม่ของเธอก็ตรอมใจทำการเดสมอลเลยตามพ่อของเธอไปแล้วที่เพื่อนรู้เพราะว่าไปเจอจดหมายที่เขียนเอาไว้ข้างเตียงนอนนีน่าได้อ่านจดหมายที่แม่เขียนเอาไว้เธอเสียใจมากๆที่มาหาพวกเขาไม่ทันจากนั้นนีน่าก็ไปถามเพื่อนบ้านว่าพวกคุณอาศัยอยู่ที่นี่อย่างสงบได้ยังไงเพื่อนบ้านก็บอกว่าแก๊งแกมเบอร์พยายามจะบุกเข้ามาตลอดแต่พวกเราช่วยเป็นหูเป็นตาเฝ้าไว้โดยใช้รถเป็นกำแพงและก็มียามเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและก็วางกับดักระเบิดไว้รอบๆนีน่าก็ตกใจมากที่เจอกับฟิลเพื่อนของพ่อเธอทางด้านของเบสซี่เธอก็แอบเข้าไปอยู่ที่บ้านฝั่งตรงข้ามที่นีน่าพักอยู่ ต่อมานีน่าก็สังเกตเห็นฟิลกำลังโทรศัพท์อยู่เธอก็เลยโบกมือทักทายแต่พอฟิลเห็นนีน่าเขาก็รีบวิ่งกลับไปในบ้านทันทีนีน่าเห็นว่าฟิลมีท่าทางแปลกๆก็เลยวิ่งตามไปดูปรากฏว่าฟิลแอบติดต่อแก๊งแกมเบอร์ซึ่งพวกมันจะบุกมาที่หมู่บ้านเร็วๆนี้และเธอก็เห็นเด็กคนหนึ่งกำลังปั่นจักรยานอยู่ที่กลางถนนเธอก็เลยรีบไปเอาตัวเด็กคนนั้นเข้ามาหลบข้างในบ้านก่อนที่พวกแกมเบอร์จะเข้ามาจากนั้นนีน่าก็บอกให้มาร์คช่วยดูเด็กคนนี้ให้หน่อยนะเธอจะออกไปสกัดพวกแกรมเบอร์ไม่นานนักพวกแกรมเบอร์ก็ล้อมหมู่บ้านเอาไว้แล้วปังนีน่าก็ไม่รอช้าเปิดก่อนได้เปรียบแก๊งแกมเบอร์ก็ล่วงไปทันทีสองคนพวกแก๊งแกมเบอร์ก็นำยิงใส่นีน่าทันทีทำให้เธอต้องหลบเข้าไปเติมกระสุนซะก่อนเบสซี่ที่ซุ่มอยู่ข้างบนบ้านเธอก็รัวปืนกลใส่พวกมันจนเก็บไปได้หลายสิบคนวันดาก็เลยสั่งให้ทุกคนเนี่ยโจมตีใส่เบสซี่แทนทางด้านนีน่าที่กำลังเติมกระสุนอยู่นั้นก็มีคนของแก๊งแกมเบอร์พุ่งเข้ามาจัดการโชคดีที่ได้มาร์คช่วยยิงสกัดเอาไว้ซะก่อนทำให้รอดมาได้อย่างวุดวีทางด้านเบสซี่ที่ตอนนี้กระสุนก็หมดแล้วเธอก็เลยต้องหาที่หลบซะก่อนนีน่าก็เลยเข้ามาช่วยด้วยการขว้างระเบิดควันเข้าไปกลางวงแล้วก็ยิงสกัดพวกมันต่อส่วนเบสซี่ก็โดนยิงเข้าที่ท้องไปสองเมตรและจู่ๆแก๊งพราวบอยก็โผล่เข้ามาพวกมันออกตามล่าเบสซี่เพื่อแก้แค้นให้กับจิมหัวหน้าของพวกมันแต่ก็ดันซวยขับรถเข้ามากลางดงกระสุนที่กำลังยิงกันอยู่พวกแกรมเบอร์เห็นก็ระดมยิงใส่แต่รถของพวกแก๊งพราวบอยก็ถึกมากพวกมันขับชนกำแพงรถที่ขวางเอาไว้จนเละนีน่าที่เห็นแบบนั้นเธอก็ใช้จังหวะนี้ขึงลวดระเบิดดักรถบรรทุกเอาไว้จนรถบรรทุกก็พลิกคว่ำไปทางด้านยามเพื่อนบ้านก็จัดการยิงใส่แกมเบอร์คนสุดท้ายเขาคิดว่าพวกมันหมดแล้วแต่ซวยที่วันด้ายังรอดอยู่เธอก็นำยิงใส่เขาทันทีตัดไปที่เบสซี่เธอไปหามาร์คและมอบแหวนแต่งงานของนีน่าให้กับเขาปังจู่ๆวันด้าก็โผล่มายิงใส่เบสซี่จนหัวกระจุยและเธอเตรียมจะยิงใส่มาร์คต่อแต่นีน่าก็โผล่มาทันเวลาและก็จัดการยิงใส่วันด้าทันทีตอนนี้คนของแก๊งแกมเบอร์ก็ตายหมดซะแล้วจากนั้นนีน่าก็ไปที่บ้านของฟิลเพื่อจะไปจัดการเขาแต่ตอนนี้ฟิลได้ตุยไปแล้วนีน่าเห็นรอยสักแก๊งแกมเบอร์ที่แขนของฟิลทำให้รู้ว่าเขาทรยศหมู่บ้านเพราะอะไรและเจอกับกล่องปืนของพ่อเธอที่อยู่บนโต๊ะเธอจึงนำมันกลับไปด้วยขณะที่นีน่ากำลังเดินออกมาเธอก็เจอกับเด็กที่เคยช่วยเอาไว้เด็กน้อยมองเธอด้วยสายตาแปลกๆนีน่าก็สงสัยว่าเด็กนี่จะเป็นคนของแก๊งหรือเปล่านะเพราะมีข่าวลือว่าตอนนี้กำลังมีแก๊งเด็กที่กำลังรวมตัวกันทำเรื่องบางอย่างจากนั้นนีน่าก็เอาปืนของพ่อเธอมอบให้กับมาร์คส่วนมาร์คก็เอาแหวนสวมให้กับนีน่าทั้งสองตกลงกันว่าจะออกตามล่าแก๊งที่อยู่ทั่วประเทศและก็ไปช่วยเหลือผู้คนที่กำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากข่าวในวิทยุก็รายงานว่าให้ประชาชนระวังคู่ผัวเมียมหาบลัยห้ามเข้าไปยุ่งกับพวกเขาเด็ดขาดแต่หนังก็ตัดจบลงไปอย่างสวยงาม